คุณคิดว่าพลอยเม็ดนี้ขาดอะไรไปครับเม็ดนี้เป็นพลอย mint tourmaline ไซส์ใหญ่ 2.97 กะรัตสีสวยเหมือนสีฟ้าน้ำทะเลครับ และเม็ดนี้ถือว่าเป็นพลอยที่เนื้อสะอาดมาก และพลอยสีนี้ถือว่าหายาก และยิ่งถ้าสะอาดแบบนี้ก็จะหายากเข้าไปอีก จากที่ประเมินเม็ดนี้ก็ถือว่าเป็นพลอยที่สวยมากแล้วใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วพลอยเม็ดนี้ก็สามารถทำให้สวยขึ้นได้อีก ลองสังเกตตรงกึ่งกลางพลอยเม็ดนี้ดีๆนะครับ ตรงแถวๆกึ่งกลาง จะเห็นได้ว่าประกายพลอยไม่สะท้อนขึ้นหน้าพลอย ซึ่งจุดนี้เราเรียกว่าหน้าต่างหรือว่า window ซึ่งการที่จะทำให้พลอยเม็ดนี้สวยขึ้น ก็ต้องทำให้พลอยไม่มี window ครับ ซึ่งต้องนำพลอยไปเจียระไนใหม่ ซึ่งพลอยเม็ดนี้ ผมนำไปวางเหลี่ยมใหม่และเจียเหลี่ยมใหม่ทั้งหมด ซึ่งจุดนี้ก็ต้องประเมินอย่างดีครับ เพราะในขั้นตอนการเจียระไนแก้ ก็มีความเสี่ยงครับพลอยอาจจะแตกได้จึงต้องระวังมากๆ ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าผมเคยเจียระไนแล้วพลอยแตกมาแล้วครับ หลังจากวางแผนแล้วก็นำพลอยเม็ดนี้ไปเจียครับ โดยแต่ละเหลี่ยมเจียก็ต้องจัดองศาให้เหมาะสม เพราะองศาที่เหมาะสม จะทำให้แสงสะท้อนกลับมาที่หน้าพลอยทำให้พลอยมีประกายสวยครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้หลังจากเจียระไนประกายพิเศษครับ จะเห็นได้ว่าเหลี่ยมเป็นระเบียบมากขึ้น และพลอยมีประกายสวยขึ้นครับ ก็ต้องมีน้ำหนักที่ต้องแลกเม็ดนี้เหลือน้ำหนัก 2.31 กะรัตหายไป 60 กว่าตังค์เลยครับ ตอนนี้พลอยทัวมาลีนสีมิ้นท์เม็ดนี้ ถือว่าเป็นพลอย mint tourmaline ที่ perfect เม็ดหนึ่งเลยครับ เพราะสีสวยหายากเนื้อสะอาดและประกายสวย พลอยคุณภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับ ถ้าคุณสนใจพลอยเม็ดนี้สามารถกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักเข้ามาสอบถามได้ครับ